หน่อไม้ส้มลงไปเลยแล้วเราค่อยซิมไป หน่อไม้ส้มลงไปแล้ว มา ผักตูลงไป หอมตรงนี้ละค่ะ มาทานกัน บนเจียวหนึ่ง Official สวัสดีจ้า สวัสดีซีทุกคนจ้าพี่น้องจ้า เจอกับน้อยอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทำแกงไก่เหนียวใส่หน่อไม้ดองไม่มีไก่บ้านเนาะไก่เหนียวซื้อไว้โดนเติบแล้วค่ะพี่น้องคะจะลืมค่ะ เมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องกันเลยนะน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วก็ผงนัวแล้วก็รสดี พี่น้องคะ แล้วก็เตรียมเครื่องกันที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใบนักตูค่ะ แล้วก็ต้นหอมเนาะพริก แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องกันเลยทุกคนค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราอยากกิน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มส่งตรงจากศรีสะเกษค่ะฝีมือแม่ทองเห็ด เราไปดูหน่อไม้ดองกันทุกคน นี่คือกระปุกหน่อไม้ดองแม่ทองให้มานั่นไว้สีเอาแค่พ่อแกงเนาะ ตักขึ้นมาเลยแล้วก็ล้างน้ำจากซองน้ำเพราะว่าน้อยชอบเปรี้ยวๆพี่น้องคะ หน่อไม้ส่งตรงจากศรีสะเกษค่ะเตรียมทุกอย่างลงไปแล้วตำค่ะ กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกเนาะบุบๆก็พอค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ไก่เลยเด้อ ไปคั่วหอมๆไปไปแกงด้วยกัน หอมแห้งทุกคน ไป ส่วนผสมนี่มีเท่านี้มีเท่านี้แล้วก็เตรียมทุกอย่างไปเข้าคั่วน้ำกันค่ะ เวลาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องค่ะคั่วให้หอมไปก่อนเนาะ หอมอ้อเจาะอ้อเจาะอ้อเจาะเติมน้ำให้เป็นไก่เหนียวนะคะมันเป็นไก่บ้านเนาะใส่เวลาโดนเติบค่ะน้ำล้างถ้วยไปจักหน่อย จนไก่แบบร่วนหอมหมดแล้วพี่น้องค่ะเคล็ดลับอยู่นี่นะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงได้ได้กระเสียบค่ะสูตรอีสานบ้านเฮา นี่หอมแท้หอมว่าเด้อพี่น้องค่ะสูตรอีสานบ้านเฮาหอมแท้ หัวหอมแล้วก็สิเติมน้ำลงไป บวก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 ให้ไก่เปื่อยแล้วซิมเบิ่งนัวๆใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็ใส่ถ้าไม่สุกเท่านั้นพี่น้องค่ะหอมมาก เครื่องปรุงลงไปนะทุกคนพอแล้วสิเข้ม น้ำปลาร้าลงไป พอแล้วก็เติมน้ำล้าง ถ้วยลงไป แค่น้ำล้างครกเนาะบึ้งเปิดแก๊สให้ไก่เปื่อยซิมเบิ่ง หน่อไม้ส้มลงไปเลยแล้วเราค่อยซิมไปค่ะ หน่อไม้ส้มลงไปแล้วแล้วก็คนนะคะพี่น้องค่ะหน่อไม้ส้มสุกก็ซิมเบิ่งแล้วเราค่อยใส่ต้นหอมใส่ลงไป อ๋อหอมมาก โอ้ หอมแท้หอมว่า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ พอสิกินละค่ะ มา ผักตูลงไป มาปรุงเลยนะคะ มากินข้าวนำกัน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสูตรอีสานแท้ค่ะ พี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย